มานับเลขกันต่อเพื่อนๆ อ่า ยี่สิบ จนถึง ห้าพัน นะ เลขกลมๆก่อนนะ มันจะดูว่าเหมือนจะยากใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วมันไม่ยากเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะมีหลักเทคนิคนะ ถ้า ยี่สิบ กับ สามสิบ เนี่ย ก็จะเป็นการเอาเลขสอง เลขสาม บวกกับ десять นะ เลขสองคืออะไร два ใช่ไหม ยี่สิบ คือ двадцать двадцать ทำไมอ่านว่า двадцать ไม่อ่านว่า двадцать ใช่ไหม ตำแหน่งเน้นเนี่ยมันอยู่ที่สระอาตัวแรก สระอาเนี่ยจะมีสองเสียงได้นะเพื่อนๆ ถ้า R เนี่ยเป็นตำแหน่งเน้นจะออก R ตลอด แต่ถ้า R เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ไม่เน้นรวมกับตัวพยัญชนะแจนะ อย่างเช่นกรณีนี้ใช่ไหม มันจะไอตัว R เนี่ยจะออกคล้ายเป็นสระ E คำนี้ก็เลยอ่านเป็น двадцать двадцать ไม่ได้อ่านว่า двадцать นะ สามสิบ ก็คือเอาเลขสามบวกกับ десять ก็คือ тридцать тридцать เหมือนกันเลย มันตำแหน่งเน้นเนี่ยอยู่ที่สระ e เลยอ่านเป็น тридцать ไม่ได้อ่านว่า тридцать นะ тридцать เพื่อนๆต้องสังเกตแล้วก็จำนะ ถ้าสระอาเนี่ยรวมอยู่กับพยัญชนะตัวแจ ถ้ามันไม่เน้นเนี่ยสระอาจะออกเป็นสระอี двадцать тридцать นะ ส่วน สี่สิบ คือ сорок сорок สระโอก็มีสองเสียงเพื่อนๆ ถ้ามันเน้นเป็นสระโอ ถ้าไม่เน้นจะออกเป็นสระอา คำนี้อ่านว่า сорок ไม่ได้อ่านว่า сорок นะ сорок ส่วน ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย มันจะเป็นการเอาเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด บวกกับ десять десять นะ ห้า คืออะไร пять ใช่ไหม พอ ห้าสิบ ก็คือ пятьдесят пятьдесят ทำไมอ่านว่า пятьдесят ไม่อ่านว่า пятьдесят เหมือนกันเลยเพื่อนๆ ตัวสระยาเนี่ยมันก็มีสองเสียง ถ้ามันเน้นจะออกเป็นยาคือเสียงยาวนะ แต่ถ้าไม่เน้นเนี่ยจะออกคล้ายกับสระอิคือสั้นๆ คำนี้เลยอ่านเป็น пятьдесят เพราะว่ามันเน้นที่สระยาตัวที่หยุดตัวสุดท้ายใช่ไหม ตัว сят อ่านเป็น сят пятьдесят นะ หกสิบ หกคืออะไร шесть หกสิบคือ шестьдесят шестьдесят พอเจ็ดสิบ семьдесят семьдесят ตำแหน่งเน้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ семь จะอยู่ที่สระเยนะ семьдесят เราจะไม่อ่านเป็น семьдесят นะมันจะไม่ได้ซาดเสียงยาวแล้ว เพราะว่ามันไม่เน้นสระยาคำว่าซาดไม่เน้น เลยออกเสียงสั้นๆนะ семьдесят семьдесят ส่วน แปดสิบ восемьдесят ตำแหน่งเน้นอยู่ที่สระโอ อ่านเป็น восемьдесят восемьдесят มันเราจะไม่อ่านเป็น восемьдесят นะ восемьдесят อ่าส่วน เก้าสิบ девяносто девяносто หนึ่งร้อย сто сто พอ หนึ่งพัน одна тысяча одна тысяча พอ สองพัน คือ две тысячи две тысячи เพื่อนๆมือใหม่อาจจะสงสัยนะว่าเอาเมื่อกี้บอกว่าอ่าสองคือ два ใช่ไหมในที่ยี่สิบใช่ไหมเป็น двадцать ทำไมสองอันนี้มันเป็น две ขึ้นมา มันมีกฎอยู่ว่าถ้าเลขสองเนี่ยใช้กับคำนามเพศหญิง มันจะเป็นรูป две แทน два два เนี่ยเราจะใช้กับเพศชาย แต่ тысяча ที่แปลว่าพันเนี่ยมันลงท้ายด้วยสระอา มันเป็นคำนามเพศหญิง เพราะฉะนั้น สองพัน เลยใช้ว่า две тысячи ไม่ใช่ два тысячи นะ две тысячи แล้วคำว่า тысяча นะมันเปลี่ยนเป็น тысячи две тысячи คือ สองพัน อ่าเมื่อกี้ลืมนะ หนึ่งพัน อ่าหนึ่งเนี่ย один ใช่ไหม один เนี่ยมันจะใช้กับคำนามเพศชาย ถ้าใช้กับคำนามเพศหญิง มันจะใช้ одна หนึ่งพัน ก็คือ одна тысяча одна тысяча เราจะไม่ใช้ один тысяча นะ одна тысяча พอ สามพัน คือ три тысячи три тысячи สี่พัน четыре тысячи четыре тысячи พอ ห้าพัน пять тысяч пять тысяч คลิปนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก็รู้สึกว่าเยอะมากแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูเลขที่เป็นเป็นเศษกันบ้างนะ อย่างเช่นแบบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะ หรือว่า ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ หกพัน เจ็ดพัน อ่า หนึ่งหมื่น พูดว่ายังไง หนึ่งแสน พูดว่ายังไง หนึ่งล้าน พูดว่ายังไงนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ค่อยค่อยมาดูกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะ ถ้าฟังอย่างเดียวดูอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะจำได้ช้านะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเนี่ย อ่าเขียนด้วยนะ จดใส่สมุดแล้วก็เขียนไปหลายๆรอบ เดี๋ยวก็จะค่อยๆจำได้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านค่ะ